สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเปิดคลิปมาด้วยบรรยากาศที่เจ้าเสี่ยฟูเมื่อจะเจออะไรบนสังกะสีแต่คิดว่าจิงจกแน่ๆเลยอยากกระโดดกับพ่อทุกจังหวัดนั้นจะเจอพายุลูกเดียวกันเพราะฉะนั้นจะต้องรีบพักหน่อยนะจะเล่าประสบการณ์อย่างหนึ่งให้ฟังความสุขของคนที่มีแมวป่วยในการฉี่ไม่ออกเมื่อเจอแมวฉี่เยอะรู้สึกภาคภูมิใจดีใจเป็นอย่างมากทุกวันนี้ไปเขาฉี่ได้ปกตินะเพียงแต่ว่าฉี่เยอะฉี่มากอันนี้คือแล้วแต่เป็นบางวันแต่ล่าสุดนี่คือเจอมาสองวันแล้วไปเขาฉี่เยอะและมีอาการที่ฉี่ค่อนข้างดีและตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมาตัวแมวจะไม่เปื้อนได้อย่างไรก็ดูสภาพแมวนอนแม่นอนแทบจะสิ่งกับกระทะขี้มิ่นหมอติดเต็มเลยแต่ละตัวนั้นถามว่าดื้อมากไหมอย่าใช้คำว่าดื้อเลยให้ดูภาพเป็นตัวอย่างเอากันแล้วกันใช้ชีวิตที่มีอุปสรรคอยากถามก็จะข้ามขึ้นไม่ทำอะไรแล้วขึ้นหลายๆต่อเหลือเกินแต่ว่าก็ว่าเป็นแมวตัวเดียวตัวเดียวในบ้านจริงๆที่อยู่ไม่นิ่งอยู่ไม่สุขพร้อมที่จะไปตลอดเวลาไอ้กำแพงบ้านอยู่สูงเสียดฟ้าไอ้ก็น่าจะปีนขึ้นไปได้ไม่ต้องกังวลนะคะคุณผู้ชมเจ้าเสี่ยฟูที่ชอบเจ๊งเหม่งนะเพิ่มไม่ได้เลยจะทิ้งตัวใส่ขี้ดินตลอดเวลาเห็นเจ้าเสียไอเดินไต่กำแพงอยากไปกับข้าวถามว่าห้ามไหมฮึไม่ห้ามหรอกเพราะว่ายิ่งห้ามเหมือนยิ่งไปก็นั่งเล่นกับเจ้าเสี่ยฟูอยู่นั้นได้ยินเสียงควักแคกควักแควกเออไม่ได้ปลุกใจแล้วว่าอะไรมันควักแคกควักแคกเออเราก็ขยันกัดนี่คือไอ้ที่พังทั้งหมดนี้เกิดจากเจ้าเสี่ยเออล้วนๆเลยมันเป็นอย่างเนาะกันขั้นแขวปานนั้นพุ่นบ่ถึงคุณผู้ชมจะเห็นเออกัดแบบนี้แต่เขาไม่ได้กัดอะไรตู้ทีบตู้แดนนะเขาจะกัดแต่ของเล่นเขาถามว่าเกิบนี่คือเออก็คือไม่เคยกัดเกิบเลยนะแมวที่บ้านไม่เคยกัดเกิบเลยรู้สึกดีใจขึ้นมาแปลกๆมันเป็นความภาคภูมิใจที่กวาดบ้านทุกวันเลยอย่าใช้คำว่ากวาดทุกวันกวาดทุกครึ่งชั่วโมงเลยก็ว่าได้ตั้งหน้าตั้งใจกัดมากเลยเหมือนโกรธแค้นอะไรกันมาแล้วตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมานี้ตัดมาสองสามรอบแล้วนะเนี่ยอ่าถ่ายเจ้าสิวอาทีไรฟูห่างนะบังแย่งซีนเขาตลอดเลยฝนก็คือตกไปปล่อยชุ่มฉ่ำเนาะแมวก็ไม่ได้ลงมาเล่นข้างล่างแต่คือจะมาหยุมหัวกันข้างบนแทนไทยบ้านเขาก็พากันโซเลกันนะว่าเฮ้ยได้รับข้อความแจ้งเตือนก็คือนี่ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าได้แจ้งเตือนเป็นภาษาอังกฤษเฮ้ยก็ว่ามิจฉาชีพหรือเปล่าโอ้ที่ไหนได้คือเราอยู่แบบติดแม่น้ำโขงค่ะแต่คิดว่าเราเป็นคนแบบต่างชาติไงสัญญาเราอาจจะไปพูดต่างชาติด้วยเออก็เลยได้เป็นภาษาอังกฤษต้องไปแปลภาษาเอาอีกก็คือแปลกใจอยู่นะอะล่าสุดแมวจะกัดอะไรไม่กัดกัดใจผูกแขนแม่ผูกให้นะเนี่ยเห็นว่านอนไม่หลับช่วงนี้แม่เลยผูกแขนให้นี่เรากัดเอาขาดหรือเรากัดเอาแซบเนี่ยฟูมันเหมือนมันจะแซบเนาะคือจริงๆแล้วไปทำขนมมาอาจจะล้างมือไม่เกลี้ยงเนาะอาจจะมีกลิ่นแป้งติดเสื้อผูกแขนเก้าโมงครึ่งก็จะเทข้าวให้เขารอบที่สองกินข้าวเสร็จแล้วพวกเขาก็จะมาพักผ่อนหย่อนใจตรงนี้ก็ดูสายฝนปล่อยไปลงมา คือไปนั่งในที่ลับเล็บเนี่ยคือต้องใส่การทรงตัวที่ดีนะเพราะว่าจะทิ้งตัวไปไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีที่พยุงด้านข้างแล้วไงแล้วแมวก็เลือกกัดแค่ข้างเดียวนะข้างอื่นก็คือไม่กัดเลยระวังง่ายนะจ๊ะอ่ะไหนๆก็ได้จับทองไปแล้ววันนี้จะพามาดูแผลแมวที่เป็นนักสู้ชีวิตมาเกือบสองเดือนใส่ปลอกคอโอ้โหสู้ชีวิตมากแผลแห้งสมานติดไม่มีบวมนูนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะขนก็ค่อยเริ่มเริ่มขึ้นค่ะแต่ว่าตรงที่เป็นแผลฝีแตกนั้นอาจจะยังขึ้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่แน่ใจว่าขนจะขึ้นเปล่าด้วยก็มานั่งเจ๊งเหม่งให้ไปด้วยนะก็คือเป็นการนวดท้องไว้ในตัวจะได้เช็คว่าแมวเรานั้นมีอาการท้องแข็งไหมเชื่อว่าหลายๆบ้านถ้าเกิดแมวยอมไม่ทำอ่ะก็ลองจับสัมผัสดูหน่อยนะอันนี้น่าจะเล่นแล้วติดเล่นแล้ว ก็หลังจากที่ชั่งน้ำหนักไปวันนั้นก็จะพยายามพาแมวลดน้ำหนักแต่คิดว่าน้ำหนักประมาณนี้ลดอีกประมาณสักให้เหลือหกโลน่าจะโอเคพูดไปก่อนแต่คิดว่าทำไม่ได้แน่นอนขนาดเราที่เป็นคนพยายามจะลดน้ำหนักเอ้ยยังไม่ได้เลยน้ำหนักขึ้นเอาขึ้นเอาในขณะที่พวกเราสี่ตัวอยู่ข้างบนบ้านเนาะมันจะมีแมวตัวหนึ่งที่ไม่เจอฝนจะเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตอ้ายกี่โมงช่วยบอกมาทีเถอะขยันไปฝากมาติดตามพรุ่งนี้นะมาช่วยกันหาหน่อยว่าอ้ายอยู่ไหนอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye